สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยกลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกคืนวันอาทิตย์ค่ะ และครั้งนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 นะคะ ที่เราเดินทางไปฟังเสียงของประชาชนเกี่ยวกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 ซึ่งเพิ่งจะเริ่มใช้เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา และจะใช้ไปจนถึงปี 2558 ค่ะ
ความเชื่อพื้นฐานของรัฐบาลไทยในแต่ละยุค ของแผนทั้งหมดนี่ก็คือเชื่อว่าประเทศไทยต้องพัฒนาไปสู่ความทันสมัยและความมั่งคั่งในแบบสังคมอุตสาหกรรมเป็นหลัก
เนื้อหาของแผน8เนี่ยคือ พวกพ่อถ้าพูดตามหลักแล้วก็เงื่อนไขของเขาน่ะสุดยอดเลยคือให้โอกาสพี่น้องประชาชนอย่างพวกพ่อเนี่ยขึ้นไปเสนอเนี้ย แล้วก็แสดงความคิดเห็นแล้วก็มีทักษะในการพูดแผน8เนี่ย พ่อเชื่อมั่นเลยว่า เอาพี่น้องผู้เดือดร้อนเข้าไปรวมกันได้แล้วก็ไปเสนอความคิดเห็นกันได้ คือแผน8เนี่ย ใช้โยงใยมาเลยเป็นสายใยบัวมาเลยไม่รู้ว่าลากกันมาจากไหนทีแรกพ่อคิดว่าจะสู้แบบโดดเดี่ยวนะสุดท้ายพอมาดูว่าแผน7แผน8เนี่ยโอเคเลยเข้ามาอย่างรู้เลย
อยู่ได้ด้วยแค่นี้เองเราไม่ต้อง
ใช่
แค่นี้แหละ
ไป
ใช่
อืม
พอเศรษฐกิจพอเพียงอะเนาะ
เศรษฐกิจ
ถ้าเราต้องประหยัด
อืม
ยายไม่กินหมดหรอก
ด้วย
กินส่วนหนึ่ง เอา ออมเจ๊ส่วนหนึ่ง แล้วก็อาทำบุญเจ๊ส่วนหนึ่ง
อืม อืม
<laughs> มันก็พอได้อยู่สองคนนะ
คุยไปหัวเราะไป จะเหยียบพืชผักอะไรของคุณตาคุณยายสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเหมือนทุกอย่างในนี้จะกินได้หมดเลย
กินได้หมด
ให้สังคมเกิดจุด คลิกจุดคิดนะคะว่าเอ๊ะอันไหนคือสังคมที่เราต้องการ แล้วคนที่พยายามทำในทางเลือกที่เป็นทางออกจากบริโภคนิยมก็ดีทำเศรษฐกิจพอเพียงก็ดีเนี่ยจะมารวมตัวกันค่ะให้มันมีพลัง
เป็นความเคยชินของเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแผนมันก็แผน ปฏิบัติก็ไปปฏิบัติไม่ค่อยได้ไปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นแผนพัฒนาฉบับที่8เนี่ยน่าเสียดายเหลือเกินนะครับกระบวนการวางแผนมันดีเยี่ยม แล้วประชาชนเข้าร่วมอย่างอะไรต่ออะไรแต่ว่าทุกคนคงจำได้เกิดวิกฤต ทางด้านเศรษฐกิจ ขึ้นมา พอวิกฤตขึ้นมาก็ IMF เข้าก็มีแผนหนึ่งมาและมีความจำเป็นเฉพาะหน้าจะต้องกู้นี่วันใดวันหนึ่งมี การเมืองแข็งขึ้นมาเนี่ยแผนจะถูกลดความสำคัญไปเลย จะไม่มีใครตอนนี้มีใครอ้างแผนบ้าง ใช่ไหม เพราะว่าในเมื่อฝ่ายการเมืองเขาเข้มแข็งขึ้นมา มีระยะอยู่ยาว ยืนยาวขึ้นนั้นเขาก็ต้องมาพร้อมกับแผนของเขา
เป็นเวลา 50 ปีแล้วนะคะ ที่ประเทศของเราได้นำแผนพัฒนามาใช้ในช่วงเวลาต่างๆค่ะ รวมแล้วก็ 10 ฉบับด้วยกันค่ะ และจากการที่ทบทวนกลับไปดูหลายฉบับที่ผ่านมานะคะ ก็พบสิ่งสำคัญค่ะ ก็คือปัญหาในการที่นำสิ่งที่เขียนไว้ในแผนแปลงไปสู่การปฏิบัติค่ะ และสำหรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 ซึ่งเพิ่งจะเริ่มใช้เมื่อต้นเดือนมกราคม 2555 นี้ และจะต้องใช้ไปอีก 4 ปีจะมีผลในการที่นำไปสู่การปฏิบัติได้จริงจังแค่ไหน เราจะติดตามดูกันในสัปดาห์นี้ค่ะ และนี่คือบางส่วนของรายการเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยสัปดาห์นี้ค่ะ
ต้องยอมรับว่าแผนพัฒนาประเทศของเราในส่วนที่สภาพัฒน์ทำเนี่ยได้พยายามมองเชิงรุกพอสมควรนะครับพยายามมองปัญหาที่จะเกิดในอนาคต มองภัยคุกคามพอสมควร แล้วก็พยายาม เสนอยุทธศาสตร์ขึ้นมา แต่อย่างที่ผมเรียนว่ายุทธศาสตร์ที่กว้างและ ไม่รู้ว่าถ้าผมอ่านยุทธศาสตร์เนี่ยผมควรไปทำอะไร
จริงๆในหลายๆพื้นที่ที่เราสร้างความเชื่อมโยงมาก็จะบ่นว่าไม่ค่อยได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐอะไรเลยหรือว่า นี่เป็นทางผ่านอย่างเดียวไม่เห็นได้อะไรนะครับหรือว่าถ้าได้มีคนนักลงทุนเข้ามาก็บอกว่ามีแต่คนที่อื่นแล้วคนท้องที่ล่ะจะได้อะไรบ้าง
ตราบใดที่ประชาชนยังตรวจสอบแผนไม่ได้จริงๆไม่พัฒนาตัวชี้วัดไปนำไปสู่แผนต่อไปหรือแม้กระทั่งกำกับว่าที่ผ่านมามันทำได้แค่ไหนแค่ไหนเนี่ย มันก็จะเป็นพิธีกรรมการวางแผนซึ่งสิ้นเปลืองงบประมาณมหาศาลมาก
สภาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ยืนยันนะคะว่าในการจัดทำแผน 11 นี้ใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมของสังคม ซึ่งยึดถือมาตั้งแต่เมื่อครั้งจัดทำแผน 8 ค่ะ และสำหรับแผน 11 นี้นะคะก็ได้ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ซึ่งมีผลต่อภายในประเทศค่ะ จึงได้มีการให้ความสำคัญกับเรื่องของการประเมินสถานการณ์ผลกระทบและความเสี่ยง ให้คำนึงควบคู่ไปกับการวางแผนการพัฒนาค่ะ เราจะไปดูสาระสำคัญของแผน 11 กันก่อนนะคะ
กว่า 5 ทศวรรษที่เกิดแผนพัฒนาประเทศ โดยกระบวนการร่างของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้ออกแบบวิธีการจัดทำแผนพัฒนาแตกต่างกันตามความเปลี่ยนแปลงของประเทศ
แผน 1 ถึงแผน 7 นั้นเป็นการวางแผนจากส่วนกลางก็คือวางแผนจากสภาพัฒน์ แต่แผน 8 ถึงแผน 11 นั้นเน้นกระบวนการมีส่วนร่วม ก็คือวางแผนมาจากข้างล่างก็คือการระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนของสังคมนะครับเพราะฉะนั้นคือนี่คือข้อแตกต่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเอาว่าแผน 11 นั้นเนี่ยกระบวนการนั้นก็ชัดเจนว่าเราก็เริ่มจากกระบวนการของการมีส่วนร่วมรับฟังความคิดเห็นมาตั้งแต่ในระดับ เรียกว่าหมู่บ้านมาถึงจังหวัดและมาถึงกลุ่มจังหวัด นั่นส่วนที่ 1ส่วนที่ 2ก็คือว่าเราก็รับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชน นะครับ ก็มีเวิร์กช็อปมีการประชุมสัมมนากันหลายครั้ง แล้วก็รวบรวมกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาในอดีตนั้นเนี่ยก็รวบรวมขึ้นมาเป็นความต้องการของภาคเอกชน ส่วนที่ 3 ก็คือว่าส่วนที่เรียกว่าอาจจะต้องมีบางส่วนที่เป็นการวางแผนจากส่วนกลาง หลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอย่างนี้ อันนี้ก็ต้องมาดูในเรื่องของแผนงานกับในเรื่องของโครงการของภาครัฐ
กระบวนการร่างแผนพัฒนาฉบับปัจจุบันยังคงยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อความเปลี่ยนแปลงภายนอกและมุ่งเน้นการพัฒนาสู่วิสัยทัศน์ปี 2570 ซึ่งเป็นการมองอนาคตระยะยาวเพื่อการพัฒนาประเทศสู่ความสมดุลในทุกด้าน
เราทำการศึกษาวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงแล้วก็วิสัยทัศน์ของประเทศไทยในระยะยาว นะครับถึงแม้เราจะทำแผน 5 ปีเนี่ยก็ให้มองการเปลี่ยนแปลงไปถึงปี 2570 นะครับก็ได้มีการจัดทำวิสัยทัศน์ประเทศไทยสู่ปี 2570 ซึ่งเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่เราต้องเผชิญต่อไป นะครับจากนั้นเราก็นำข้อมูลนี้มาเป็นพื้นฐานในการคิด การเปลี่ยนแปลงที่เราจะต้องเผชิญแล้วก็เตรียมตัวในช่วงแผน 11 นะครับ
ในส่วนของการศึกษาและวิเคราะห์สภาวะเศรษฐกิจและสังคม มีการประสานความร่วมมือกับสถาบันวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เพื่อกำหนดประเด็นในการระดมความคิดเห็น เพื่อสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมไปสู่การกำหนดกรอบการพัฒนาประเทศ
แผนพัฒนาฉบับ ที่ 11 นี้เนี่ยครับจะเน้น เริ่มด้วยการวิจัยนะครับมีการวิจัย อยู่ใน 5 มิติด้วยกันนะครับเท่าที่ผมจำความได้ก็คือการวิจัยที่เชื่อมต่อโลกกับประเทศไทยการวิจัยที่เชื่อมต่อนะครับเรื่องของ ขีดความสามารถในการแข่งขัน นะครับในเวทีโลกอันที่ 3 ก็คือการวิจัยที่เรื่องเกี่ยวกับ climate change ซึ่งเป็นเรื่องใหม่นะครับ ในแผนนี้แล้วก็อันที่ 4 เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่าปรากฏการณ์หรือวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ที่เรื่องของการเมืองนะครับก็เลยมีการทำการวิจัยว่าสัญญาประชาคม ที่จะเกิดขึ้นมาเพื่อจะทำให้เกิดความสมานฉันท์เกิดความปรองดอง ในด้านหนึ่งแล้วก็เกิดในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำเป็นอย่างไร ด้านที่ 5 ก็จะเป็นการวิจัยนะครับเรื่องของสังคม นะครับว่ามีการพูดถึงสถาปัตยกรรมทางสังคม เราไม่ได้พูดเรื่องของการเศรษฐกิจการเติบโตเพียงอย่างเดียวแต่เราพูดถึงคุณภาพของคนคุณภาพของสังคมด้วยนะครับซึ่งมันก็จะมีในเรื่องของการทำอย่างไรให้ภาคประชาชนนั้นแข็งแรง
การคาดการณ์อนาคตระยะ 5 ปีหลังจากนี้ ประเทศไทยอาจต้องเผชิญกับกระแสความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ทำให้แผนพัฒนาฉบับที่ 11 มีการประเมินสถานการณ์ ความเสี่ยง และการสร้างภูมิคุ้มกัน
แต่ว่าแผน 11 หรือย้อนไปถึงแผน 10 แผน 9 แผน 8 ก็ตามเนี่ย ผมคิดว่าเราได้ชี้ประเด็นปัญหาที่มาจากโลกภายนอกเนี่ย 2-3 ข้อที่สำคัญเลยนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ นะครับ ตอนที่เราพูดตอนแผน 8 แล้วก็เข้มข้นขึ้นแผน 9 แผน 10 คนก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ เพราะบอกว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศโลกนี่เป็นเรื่องของโลกไม่ใช่เรื่องของเรา แต่วันนี้เนี่ยแผน 11 เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยมันชัดเจน มากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าภัยพิบัติเนี่ยการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศโลกเนี่ยมันมีผลต่อภัยพิบัติหลายๆประเทศ อันที่สองเนี่ยที่สำคัญคือว่า สังคมโลกเปลี่ยนเพราะว่าอายุของคนจะยืนยาวมากขึ้น เมื่อยืนยาวมากขึ้นก็คือสังคมผู้สูงอายุ ในบางประเทศนั้นอาจจะไม่มีข้อกำหนดในเรื่องของการอัตราของการเพิ่มประชากรนะครับบางประเทศยังมีกำลังแรงงานเหลือเฟือ นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ประเทศเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าจะจีนอินเดียเขาก็ต้องกลับมาดูในเรื่องของการควบคุมการกำเนิดของประชากรตรงนี้ ข้อที่3ที่เราบอกไว้ชัดเจนก็คือว่าการรวมตัวทางกลุ่มเศรษฐกิจจะมีความสำคัญมากขึ้น นะครับสมัยก่อนเราอาจจะบอกว่ามีการรวมตัวของนาฟตาอเมริกาเม็กซิโกแคนาดาอย่างเงี้ย ทางยุโรปมีการรวมตัวจนมาเป็นประชาคมยุโรปในที่สุด อาเซียนเองเนี่ยในที่สุดก็ต้องมีการรวมตัวเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องการรวมตัวเพื่อต่อรอง นะครับ
นอกจากการเปลี่ยนแปลงในระดับโลกแล้ว แผนพัฒนาฉบับที่ 11 ยังพูดถึงการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศ 4 เรื่องหลัก ที่เป็นความเสี่ยงเฉพาะหน้าและต้องสร้างภูมิคุ้มกันอย่างเร่งด่วน คือระบบเศรษฐกิจไทยที่อ่อนแอ ยังคงพึ่งพาเศรษฐกิจภายนอกประเทศเป็นหลัก สังคมไทยที่ยังมีความเหลื่อมล้ำ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศยังไม่ได้ถูกให้ความสำคัญ การบริหารจัดการการพัฒนาประเทศยังเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ช่องว่างความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนบางกลุ่มขยายเพิ่มขึ้น รวมทั้งยังมีความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศ การกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนา 6 ด้าน ยังเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องกำหนดให้เหมาะสม เพื่อการพัฒนาประเทศในระยะถัดไป ซึ่งในภาคผนวกของแผนพัฒนาฉบับที่ 11 ได้ระบุถึงกรอบแนวทางการลงทุนภาครัฐที่สำคัญ โดยประมาณการมูลค่ารวมกว่า 3.7 ล้านล้านบาท โดยเป็นการลงทุนในยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจถึง 2.7 ล้านล้านบาท หรือร้อยละ 72 ของวงเงินลงทุนรวม และในสัดส่วนร้อยละ 16 เป็นการลงทุนในยุทธศาสตร์ด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรมนุษย์
ผมคิดว่าในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยเขาต้องดูฮะ เพราะว่าที่เราพูดไว้ในนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องความสำคัญ ส่วนในเรื่องของการแปลงไปสู่ปฏิบัตินั้นก็จะอยู่ที่นโยบายของรัฐบาล นโยบายของรัฐบาลนั้นเนี่ยนอกจากในเรื่องของสิ่งที่พรรคการเมืองหาเสียงมาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องดูรัฐธรรมนูญเขาก็ต้องดูแผนพัฒนา เพราะฉะนั้นถ้าแผนพัฒนาบอกว่าในอนาคตเนี่ยการเชื่อมโยงความเป็นประชาคมของอาเซียนมีความสำคัญเนี่ย รัฐบาลก็จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดเรื่องนี้นี่ไม่ได้
คุณผู้ชมคะ การเปิดประเทศนั้นเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเรื่องหนึ่งนะคะ ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 ค่ะ โดยเฉพาะการเปิดประเทศผ่านกลไกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง เราจะไปดูกันนะคะว่าสิ่งที่เขียนไว้มากในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันนั้นจะแปลงไปสู่การปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหน เราจะดูเรื่องนี้ผ่านกรณีความร่วมมือระหว่างไทยกับพม่าที่เรียกว่าทวายโปรเจกต์ค่ะ หลังการบรรจุข้อตกลงความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและพม่าว่าด้วยการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกเมืองทวายในประเทศพม่าเมื่อปี 2551 มีการเปิดทางให้นักลงทุนไทยเข้าสำรวจความเหมาะสมในการก่อสร้าง ตอกย้ำด้วยการประชุมอาเซียนซัมมิตที่ประเทศไทยเมื่อเดือนตุลาคม 2552 ที่นายกรัฐมนตรีของไทยได้ลงนามกับนายกรัฐมนตรีของพม่าเพื่อร่วมผลักดันโครงการนี้เป็นยุทธศาสตร์ของประเทศ โครงการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมมูลค่ากว่า 400,000 ล้านบนเนื้อที่ 400,000 ไร่ ประกอบด้วยอุตสาหกรรมปิโตรเคมีและก๊าซธรรมชาติครบวงจร อุตสาหกรรมต้นน้ำจนถึงปลายน้ำและอุตสาหกรรมขนาดเล็กอีกจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานทั้งในเขตที่ตั้งของท่าเรือน้ำลึกและถนนจากบ้านพุน้ำร้อนอำเภอเมืองกาญจนบุรีไปถึงเมืองทวายประเทศพม่า การก่อสร้างถูกแบ่งออกเป็น3ระยะ ระยะแรกในช่วง 1-5 ปีเป็นการก่อสร้างท่าเรือ1แห่งและก่อสร้างถนน4เลนเชื่อมจากทวายมายังด่านพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีระยะทาง160 กิโลเมตร ระยะที่2ปีที่ 6-10 จะต้องขยายถนนเส้นเดิม4เลนเป็น8เลนพร้อมการสร้างท่าเรือน้ำลึกอีก1แห่ง ส่วนระยะที่3เป็นการเก็บงานให้เสร็จสมบูรณ์ ขณะที่ฝั่งไทยตั้งแต่บริเวณจุดผ่านแดนชั่วคราวบ้านพุน้ำร้อนจนถึงจังหวัดกาญจนบุรีระยะทาง 70 กิโลเมตรได้มีการเตรียมถนนหมายเลข 3512 หรือ AH 123 ไว้เพื่อรองรับในเบื้องต้นก่อนที่ในอนาคตจะมีโครงการตัดถนนขนาดใหญ่เพื่อเชื่อมเส้นทางจากฝั่งตะวันตกสู่ฝั่งตะวันออกที่ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง โดยทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์จากกาญจนบุรีมายังบางใหญ่นนทบุรี ซึ่งจะช่วยร่นระยะเวลาในการขนส่งสินค้าจากทะเลจีนใต้มายังทะเลอันดามันเพราะไม่ต้องอ้อมผ่านช่องแคบมะละกา โครงการนี้ถือเป็นแลนด์บริดจ์เชื่อมระหว่างทวายไปยังท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังตามยุทธศาสตร์การค้าและการลงทุนเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าหากโครงการนี้แล้วเสร็จสมบูรณ์ในอีกไม่เกิน 5 ปีจะเป็นประตูการค้าแห่งใหม่ของโลก ขณะที่โครงการขนาดใหญ่ที่จะมีผลต่อการพลิกโฉมระบบการขนส่งทางทะเลของโลกกำลังเดินหน้าอย่างรวดเร็ว ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองประเมินความเสี่ยงและป้องกันผลกระทบได้มากน้อยแค่ไหนทีมงานของเราค่ะคุณดวงดาวอิสุริยะเดินทางไปสังเกตการณ์ในพื้นที่ค่ะ
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 323 จากอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี สู่เส้นทาง 3512 หรือ AH 123 บ้านพุน้ำร้อน คือถนนที่สร้างขึ้นเพื่อรองรับระบบการขนส่ง ตามโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายในประเทศพม่า รวมระยะทางทั้งสิ้น 70 กิโลเมตร ถึงแม้จะเป็นโครงการที่เกิดขึ้นในอีกประเทศและกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างแต่ชาวบ้านตลอดเส้นทางก็สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และกำลังปรับตัวเพื่อให้รองรับอนาคตหลังการเปิดประเทศ
ทำไมถึงรู้อะคะ
อ่า ก็หลานชายมาเล่าให้ฟัง
หลานชายมาเล่าให้ฟัง
อ่า
เขาไปทำงานเหรอคะหรือ
เขาไปทำงานเดี๋ยวเนี้ย
ไปทำงานฝั่งนู้น
ใช่
ไปทำอะไรนะคะ
เขาจะไป ขับรถ แฟนเขาก็ไป จดไอ้นู่นจดไอ้นี่ไอ้ที่ใครเอาของไปอะไรอะไรอะ
เหมือนว่าหมู่บ้านของเราก็ได้มีงานทำเยอะๆไงคะ ข้างในนี้คือเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีงานใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ก็มีงานทำเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าลูกหลานก็จะได้ไปทำ
ใช่ค่ะ อย่างลูกเราเนี้ยอีกปีเนี่ยทำ เรียนจบก็จะได้ไปเป็นนายช่างได้ไงคะไปสมัครเป็นนายช่างได้ มีงานรออยู่เพียบไงคะ แต่ต้องเรียนให้จบก่อนเงี้ย หลานเคยก็บอกนะไปเถอะไปทำเลยตอนเนี้ยแต่ก็คือ
แสดงว่าเราคุยกับลูกแล้วว่าเดี๋ยวจบเนี่ยจะส่งไปฝั่งนู้นแน่
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเป็นจบปริญญาเนี่ยจะได้เข้าไปเป็นนายช่างเลยไงคะ ไปสมัครเขารับหมดไงคะ
เธอยังบอกอีกว่าความชัดเจนของทวายโปรเจกต์ทำให้พื้นที่ตำบลบ้านเก่าคึกคักมากขึ้นมีผู้คนต่างถิ่นแวะเวียนเข้าออกพื้นที่พร้อมกับสอบถามถึงราคาที่ดิน เราเดินทางต่อมายังบ้านพุน้ำร้อนซึ่งเป็นพื้นที่หน้าด่านชายแดนไทยพม่า ชาวบ้านกลุ่มนี้มีความหวังว่าในอนาคตหากมีการเปิดจุดผ่านแดนบ้านพุน้ำร้อนให้เป็นด่านถาวรจะทำให้พวกเขาค้าขายได้มากขึ้น
สินค้าเหรอที่จะไปนอกอะไรเนี่ยจะมาออกทางนี้ทั้งหมด
เขาจะเปิดด่านตรงนี้เหมือนตรงเจดีย์สามองค์
อุ้ยใหญ่กว่าสิ
อ๋อดีไหมคะ
ตรงนี้มันต้องใหญ่กว่า
ดีไหม
ก็ดีสิ
คิดว่าดีกับเราไง
เราอะเป็นชาวบ้านตรงนี้เราอยากให้เปิดใช่ไหมเราจะได้เป็นแบบทำมาหากินได้อะนะ
รู้ไหมคะว่าฝั่งบ้านเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็รู้ว่าจะมีเกิดสถานที่ข้าราชการมีโรงพยาบาลโรงอะไรนี้ตมอะไรมาอยู่ตรงนี้ เราก็รู้คร่าวๆอย่างอันนี้แต่ก็ เขาก็ยังไม่มาทางการ
วางแผนไว้ไหมคะว่าเราจะทำอะไรบ้างถ้าเขาเปิด
วางแผนเหรอ บ้านป้านะบ้านป้า ทำไร่ปลูกสวนไอ้ผลไม้ทุกอย่างตอนนี้ง้อเงอะออกหมดแล้วก็กะว่าค้าขาย เราไปทำกิจการใหญ่ๆคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
ขณะที่ชาวบ้านส่วนหนึ่งในพื้นที่มองเห็นประโยชน์และลู่ทางสร้างรายได้จากการเปิดประเทศ ภาคธุรกิจในพื้นที่เองก็ยินดีกับเรื่องนี้ไม่น้อย โดยเฉพาะโอกาสในการเข้าไปลงทุนและใช้วัตถุดิบทางทรัพยากรที่ยังมีราคาไม่สูงนักในประเทศพม่า
เป็นประเทศที่ มีทรัพยากรเยอะนะฮะ ก็อย่างแรกก็คือ มีสินแร่โลหะเยอะนะครับอันที่สองมีแรงงาน ที่เป็นแรงงานเนี่ยที่เป็นแรงงานไม่ใช่ฝีมือเนี่ยมีเยอะมากซึ่งเป็นวัยประมาณ 20-40 ปีเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็จะมีพวกพื้นที่ว่างเนี่ยสามารถที่จะเช่ามาทำการเกษตร เหมาะกับการเกษตรมากเลยในเรื่องของตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีทรัพยากรก็คือ ยางพารา
ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก
SME ธุรกิจ SME ธุรกิจท่องเที่ยวอันนี้จะได้นะฮะ โรงแรมรีสอร์ทร้านค้าพวกนี้จะได้ที่มองเห็นตรงนี้นะฮะ อย่างพม่าทรัพยากรเนี่ยอีกอย่างก็คือปลากับปลาเนี่ย ปลาเขาเยอะมากจากเมืองมะริดเนี่ย
สอดคล้องกับข้อมูลผลการดำเนินงานของจังหวัดกาญจนบุรีที่พบว่ามูลค่าการค้าชายแดนกับประเทศพม่าด้านจังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่ปี 2550 ถึง 2554 มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งการนำเข้าและส่งออก ซึ่งภาคธุรกิจมองว่าหากมีการเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวบ้านพุน้ำร้อนให้เป็นด่านถาวรจะช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนรวมทั้งเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กในกลุ่มจังหวัดการค้าฝั่งตะวันตกเพราะต้นทุนการขนส่งจะถูกลง
ในภูมิภาคขณะนี้เนี่ยนะประเทศไทยมีความพร้อมมากที่สุด คือเรามีถนนพร้อมมากที่สุด แล้วก็มันไม่พร้อมเฉยๆนะฮะเรามีแผนที่จะขยายถนนเพื่อรองรับ การเติบโตในอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นถ้าทวายเนี่ย สามารถพัฒนาไปสู่จุดหนึ่งก็คือเป็นท่าเรือทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับแทนที่เรือจะต้องผ่านช่องแคบมะละกา ผมไม่เชื่อมั่นว่ามันอาจจะเป็นจุดส่งออกของไทยอีกจุดหนึ่งนะครับในการ ขนสินค้าของไทยผ่านท่าเรือทวายไม่ว่าจะนำเข้าหรือส่งออก และผมก็เชื่อว่า ขณะนี้ท่าเรือสิงคโปร์เองคือการเดินทางไปท่าเรือสิงคโปร์จะต้องผ่านช่องแคบมะละกา ซึ่งขณะนี้เนี่ยมีความจุ ค่อนข้างใกล้เต็มจะต้องบุ๊กล่วงหน้านะครับแล้วผมเห็นว่าถ้ามันมีสถานการณ์คือความเสี่ยงอะถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น ผมคิดว่าประเทศไทยก็จะ ยังมีทางออกทะเลได้และก็จะไม่มีผลกระทบต่อการขนส่งสินค้าของไทยหรือการขนส่งทางเรือที่ผ่านภูมิภาคนี้ครับ เพราะว่าใน 4 ปีข้างหน้าเนี่ยรัฐบาลมีนโยบายที่จะลด logistic cost ก็คือค่าใช้จ่ายในเรื่องของการขนส่งเนี่ยให้ลงให้ได้ 2% จากเดิม 17.9% ขณะนี้ลงให้มาเหลือ 15.9 งั้นการที่เราขยายถนน การที่เราเปิดโอกาส ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวการขนส่งสินค้าเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งในการ สร้างเศรษฐกิจนะครับ รวมทั้ง ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถลดต้นทุนในการขนส่งลงได้ครับ
ด้านการศึกษาที่วิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี สถาบันอาชีวศึกษา พวกเขากำลังปรับตัวเพื่อยกระดับคุณภาพของนักศึกษาในหลายด้าน ทั้งภาษาและการเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้าน ผู้บริหารสถาบันนำเราไปดูการพัฒนานวัตกรรมใหม่ด้านยานยนต์ของนักศึกษาแผนกช่างยนต์ โดยบอกว่าวิทยาลัยให้ความสำคัญกับสาขานี้เป็นพิเศษ เพราะกำลังเป็นที่ต้องการของบริษัทผู้รับเหมาในทวาย
แล้วเหมือนอย่าง เนี่ย เดิมเนี่ยที่เราสอนเนี่ยพอจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนพอพม่าจะเปิดประเทศเนี่ยเราต้องปรับอะไรอีกบ้างไหมคะตอนนี้ค่ะเราปรับอะไรบ้าง
อืม จริงๆก็เรื่องภาษา
อืม
เรื่องภาษาแล้วก็เรื่องเทคนิคเรื่องทางด้านทักษะเรื่องไอ้ฝีมือเนี่ยเราสู้เขาได้
ค่ะ อืม
อันนี้เราอาจจะปรับเรื่องภาษา
ค่ะ
ประวัติศาสตร์ จิตในเรื่องประวัติศาสตร์เพราะเราเป็นเมือง
ภาษานี่ปรับยังไงอะคะ
ก็อาจจะใช้ภาษาบ้านข้างเคียง ท้องถิ่นเขาเรียกท้องถิ่นอย่างเช่นที่ใกล้เราที่สุดเนี่ยตอนนี้ก็มอญ
ประมาณ
ภาษามอญพม่า ซึ่งจะมีชนกลุ่มน้อยซึ่งเป็นกะเหรี่ยงเขาก็จะในด้านวิศวกรเนี่ย ห้องเรามีพร้อมบุคลากรของเรามี แต่เรื่องภาษาก็จะเชิญเดี๋ยวก็จะนำสื่อเป็นสื่อนวัตกรรมเป็นสื่อซึ่งนักเรียนนักศึกษาทุกคนเนี่ยจะพยายามเอาหลักสูตรให้มีเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ขณะที่นักศึกษาสาขาช่างก่อสร้างกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเช่นกัน ทั้งท่าเรือน้ำลึกมูลค่าการก่อสร้างกว่า 300 ล้านบาท และนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ซึ่งทั้งหมดอยู่ระหว่างการก่อสร้างสาธารณูปโภคจำนวนมาก ขณะที่นักลงทุนในประเทศแถบอาเซียนกำลังศึกษาช่องทางการลงทุนในประเทศพม่า จังหวัดกาญจนบุรีก็ได้เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับแผนการลงทุนดังกล่าวเห็นได้จากยุทธศาสตร์ 3 ด้านหลักของกาญจนบุรี ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ พัฒนาระบบการผลิตสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมต่อเนื่อง รวมทั้งพัฒนาการค้าชายแดน ซึ่งปีที่ผ่านมาจังหวัดใช้งบประมาณกว่า 160 ล้านบาท ไปกับยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวกว่า 91 ล้านบาท และยุทธศาสตร์ด้านการเกษตรกว่า 59 ล้านบาท และยุทธศาสตร์ด้านการค้าชายแดนกว่า 10 ล้านบาท
เพราะอันนี้ใช่ครับแน่นอนที่สุด การขับเคลื่อนของจังหวัดเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้การขับเคลื่อนของนโยบายระดับประเทศนะครับนั้นการทำงานและงานเราจะดูในเรื่องของเขตในเรื่องของนโยบายทางเศรษฐกิจของประเทศโดยเฉพาะสภาพัฒน์เราต้องดูสองก็คือจะต้องดูทิศทางของนโยบายของรัฐบาล วันนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยภาครัฐจะทำไปโดยให้ภาคเอกชนรับทราบ และภาคที่ต้องเน้นย้ำคือภาคประชาชน ภาคประชาชนต้องรู้เพราะภาคประชาชนคือฐานการผลิตที่ยิ่งใหญ่ประชาชนจะมีความตื่นตัวและพร้อมที่จะปรับตัวรองรับสถานการณ์นี้นั่นต่อไปกาญจนบุรีเนี่ยนะครับ มันจะได้เปรียบมหาศาล ถ้าเป็นไปตามแนวที่เราหวัง ประการที่หนึ่งก็คือคุณมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเรื่องของการท่องเที่ยวคุณต้องไม่ตก นะการท่องเที่ยวต้องอยู่การอนุรักษ์ต้องเกิดแน่นอน ตัดไม้ต้องจับ แต่บุกรุกต้องทำลายแน่นอนนะส่วนเรื่องของเกษตรหรือเกษตรกรรมซึ่งมีแต่ดั้งเดิมโรงงานมีอยู่แล้วในโซนที่2ไอ้ตรงนี้ต้องเป็นฐานการผลิตที่ต้องส่งเสริมต่อแท้จริงเขามีคู่ค้าเขาอยู่แล้ว นะส่วนหนึ่งก็ต้องดึงมาเข้ากับวงจรที่เราคิด ส่วนที่3ที่เป็นอีสานกาญจนบุรีวันนี้ต้องคิด เขาใกล้กับไอ้เส้นทางที่เล่าไหม แท้จริงคือใกล้ วันนี้เราทำไงเนี่ยปรับอีสานกลายเป็นเศรษฐีให้ได้นั่นก็คือบางส่วนจะต้องปรับให้เขาเป็นฐานการผลิตไม่ว่าจะโรงงานอุตสาหกรรมหรืออะไรที่มาอยู่คิดไกลไปถึงว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือเขตที่จะเป็น อะไรนะนิคมอุตสาหกรรม มันน่าจะมาอยู่ตรงนี้เหตุผลเพราะอะไรถ้าวันนี้เราพาเขาไปอยู่ที่บ้านพุน้ำร้อนชายแดนเนี่ย
อย่างไรก็ตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดที่ต้องการให้เป็นศูนย์กลางของระบบการขนส่งในภูมิภาคอาเซียนฝั่งตะวันตกยังพบว่ามีความขัดแย้งกับแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรและการท่องเที่ยวของจังหวัดเพราะการพัฒนาที่มีการค้าการลงทุนเป็นปัจจัยหลักอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
คือประเด็นการเปิดประเทศเนี่ย มันเป็นนกลไกของธรรมชาติอยู่แล้วที่คนมันมุ่งหาเสรีภาพซึ่งกันและกันนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันจะเปิดยังไงที่มันไม่ทำลายทุนชีวิตของตัวเองมากกว่านะครับ วันนี้คนเมืองกาญจน์ต้องลุกมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า คนเมืองกาญจน์จริงๆแล้วโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวนะครับอยู่ได้ด้วยอะไรกันแน่ นะครับอะไรคือฐานทุนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวอยู่ได้นะครับ